<laughs> ทำไปใช้เบ็ดแล้วบ่ได้ปลาใครก็บ่อยากถือมันของ
ถ้าเมื่อบ่มีคนถือของ
<laughs>
กับใส่คนก็คือบ่มีสิ้นดีพี่น้อง ถ้าว่าหกคือสลามนี่ บ่มีหม่องสิเอาหั่นน่ะพี่น้องคันว่าหกคือสลามนี่บ่มีหม่องสิเอา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวไว้ยินดีอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ เอาไว้มาอยู่ตรงหน้าเนาะทางหลังอ่ะก็แม่นเถียง เถียงนาน้อยเนาะ อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาดูดน้ำ ดูดน้ำเบิ่งปลาว่าสิมีหลายหรือมีน้อยเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็คือเฮามาดูด น้ำประปาเนาะมาดูดน้องมื้อนี้ ยังดอกไม้หึ เฮาหาก็ลงมาฮอดเนาะแล้วก็มาตั้งเครื่องหาก็ตั้งเครื่องแล้ว
<laughs>
ว้า
สบายดี
<laughs>
<laughs>
เออน้องวีไปยังลูก
มางมป่า
ไปพาพี่น้องไปเบิ่งน้องไปลุก
<laughs>
<laughs> ให้พี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปมาคบกันใจ เดี๋ยวมาไว้พาพี่น้องมาเบิ่งน้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งน้องปลา ตอนนี้น้ำกะแห้งลงหลายเติบแล้วพี่น้อง เป็นว่าเลยเนาะ ใกล้สิได้เก็บปลาแล้วแหละ ลงหลายเติบแล้ว เริ่มเห็นเห็นนะ เห็นหัวปลาแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้มีแต่ไม้เนาะไม้ไม้งิ้วแล้วก็ไม้เสื้อเอามาถิ่มลงนี่ อันบักออกแต่แน่นแถวหัวเฮือนเนาะเลยแก่มา เอาลงไว้ให้ปลาปลาสิแก่นพุ่นน่ะเนาะถ้าเกิดมัน อันมีบ่อนชนมีบ่อนถ้ำอยู่เนาะก็เลยเอามาลงไว้นี่ แต่ก็ง่ามมะขาม แก่มาลงใส่จนเต็มหนองปีแล้วนี่หลายกว่านี้ ปีนี้ แบบว่ามันเปื่อยไปนำไม้ก็ได้พี่น้องมันก็ เน่าไปนำเนาะมันก็เลย เนื้อบ่หลาย อ๋อ เราก็สิมาพักขาเนาะบัดนี้
ตอนนี้ได้เก็บปลาแล้วเนาะพี่น้อง ปลาบ่หลายพี่น้อง
ที่บ่ได้ก็บ่ได้นะ ที่ได้ก็มาที่ร้อยท้องร้อย
ไม่ค่ะเห็นหัวจะเหลืออยู่นะ
มันได้หามแต่ไหนเออ
สบายดีเด้อบ่าวไว้
โอ้ยสบายดี
สบายดีแม่แล่แม่ข้าวตั้น
สบายดี
สบายดี
อืมบ่สบายปานใดพี่น้องเอ้ยโดน
อันน่ะคือพอทอง
ในป่าลอย
ลงลง ลงทุนน้ำมันลิตรสองลิตรบ่
ฮอดบ่อยากเก็บฮอดของขึ้นเฮือนบัดนี้
โอ้ยนี่นะป้านี่
ถึงไว้แค่นี้แล้วบ่
นี่นะมันอยู่น้ำขี้จมนี่
ของก็ทิมไว้อยู่ให้หน้าพี่บ่
โอ้ห้องบักกัน มันบ่เห็นแบบอันนี้
ของก็ทิมคือรถไทยรถสิบ่ถือดอก
ทำไปใช้เบ็ดแล้วบ่ได้ปลาใครก็บ่อยากถือมันของ
<laughs>
หาเมื่อบ่มีคนถือของ
เอาหาขัดอารมณ์บัดนี้ นี่ก็ได้คือได้ตัวเดียวเลยนี่ก็ได้
เห็นไหมคะ
แต่เก่าแม่งก็ได้ได้ลายแม่นบ่
ว้ายสามสี่สิบผู้ใดนี่ก็ได้
อืม
น้อยน้อยน้อย เดี๋ยว
ไปเอาของทางที่ไหนน่ะ
มันบ่ดีเลย
น่าน่าเอาไปเถาแค่ทั้งน่ะมันเลยจมเกลือง
อ๋อ
ที่จมกันเลือกนะบ่ได้เหรอ
อืม
นี่นี่ใช่ไหม
นี่บ่ เน่เน่เน่
เดี๋ยวไม่ใช่ นั่นนี่เออมึงมามึงมาในห้องตีนน่ะ นี่ห้องเป็นพวกเขาน้อยเขาน้อย เห็นไหม
ว้ายลงแล้วลงแล้วเห็นแล้ว
นี่อะไรนี่นี่นี่ อะไรนะ นี่เนาะพี่น้องปลาเฮากะสิประมาณตอนนี้เลยพี่น้อง
นี่เด้ตัวนี้ ทางนั้นนี่
เร็วเร็ว ไก่
มึงว่าหามึงบ่ได้เห็นมันจะต้องมันเล่นดิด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 อยู่
เอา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 
น้ำขี้ต้ม
เฮาก็ได้กระปูน้อยเนาะ
หาเหมือนน้ำขี้ต้มนี่แหละขันน้ำขี้ต้มนี่แหละ
ปลายังไม่ถ่ะ
ปลาเค็งเลย
อืม
ปลาเค็งเลยเนาะ
ทิ้งหลาย
อืมปลาเค็ง
ที่มันบ่อนขนาดนี้ทิ้ง
กระปูพี่น้อง
แต่เจ้าของหนึ่งนี่ก็โอ้ยบ่รู้จัก ที่ได้อยู่แล้วเนี่ยเบิ่ง
มันมีตัวเที่ยวนะ อะไรของประเทศมีอย่าไม่ตกเอาอ่ะ
เนี่ย กับปลาเค็งเลยพี่น้อง ปลาเค็งมันก็นอนอยู่เด้
เนี่ยปลาตัวนี้
อืม
นี่
โอ้ยปลาอยู่เทิง
เออ
ทำทำ
ปลาอยู่น้องเทิง
ทำทำ
อิหยังค่ะสัตว์ตัวนี้
ทำ
อิหยังค่ะสัตว์ตัวนี้ ว้ายเต่า ว้ายเจอเต่า พี่น้องเอ๋ย สาวลาวเจอเต่า
นี่นี่
อ้า
แต่ว่า
เอาทันทันเนาะ
เต่าสามชั้นต้องหงายท้องให้พี่น้องดู นะนึกว่าตัวอะไรอ้าย เต่าพี่น้อง
ง่ายขึ้นมามีเละบ่
จากดีต้องไปล้างให้สะอาดก่อน ไปเก็บปลาแล้วก่อนเด้อ ไปจังสี อ่านอนนอนถานอนถา เออนอนนำกระปูเนี่ยแหละกระปูมึงอย่ากัดก้นเขาเจ้าเด้อ กระปูอย่ากัดก้นเต่านะ
คุณแล้วทุกคนอยู่หัวคุณแล้วแบบ
เออ อาบอาบโอ้บ่แม่นติ
นี่ทำไม
โอ้ก็นึกว่าอิหยังติงยุ่ยๆเนาะพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
พวกไปใกล้ได้ง่ายได้ทำแบบนี้บ้าง
ไปแล้ว โอ๊ยไปแล้วค่ะนั่นแล้ว
ฮะ เต่าหาได
ต้นใหญ่เต่า เลยนี่นี่เนี่ย
เจอเต่าพี่น้อง
มาปล่อยอยู่หัวเลย
ได้เต่า เดี๋ยวไปแล้วฮะจังสิไปล้างตัวให้เพิ่นสะอาด
สวยสะอาดแล้วคอยเอาไปส่งอยู่บ้างนะ
อึบ ยังไม่ถ่ะ
มันใส่น้ำแห้งเนาะ
โอ้ยทีม พุ่นอยู่น้ำบ่าวไว้พุ่น
ป่าเลยน้องตัวนี้นะ น้องตัวนี้ป่าเลยน้องตัวนี้นะ
ตัวใหญ่ก็มัวหมดลูก
น้องตัวนี้
โอ้ยหากระตัวใหญ่ก็มัว
ไม่ใช่บ่าวไว้ โอ้โห
ใหญ่กว่าหมูแน่นอน
หาก็ได้ใหญ่กว่าหมู่
เออใหญ่ก็มัวน้องยันวันมันมีตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่กว่าหมู่ในน้อง
อืม
ดีใจในจังหน่อย
<laughs>
พอดีคำค่ะ
พอดีสำดำผ้าเนาะพี่น้อง
เอาเอาตัวนะ
น้อยน้อย
ดำผ้า เบิดปลาใหญ่ตู้สำนักผ้า ก่อนนี้จะลูกคอเบิดละ
เป็นลูกโค ลูกโคลูกเค้กมันก็มี
นี่นี่แม่เท้ากระปูแต่งงอมๆนุ่มกดยัน
มันก็ให้แม่ตูกะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวบอกมันได้เด็กมันได้ถึงจะเอาคน
เพราะว่ามันหกเนาะพี่น้องหกย้อน
เออทำที่เอามันมันเด็กนี่ มันขึ้นมานั่นน่ะ มันขึ้นมาอยู่นี่นี่เนาะเลยจ้า มาแต่ไกลเลย มันเป็นเด็กย่องใน แล้วก็ดูอะไรกัน
เรื่องนั้นเราบอกว่าเบื่อมาตาม
มันก็พูมันก็หัวพ่นผู้ผู้อยู่แหละ หัวป่าน่ะ
บ่
อือ ถ้าจะพวกกันถ้าเด็กน้อยแล้วเขาลงมา
ไก่เอื้อยมัน
กระปู นะฮะส่งต่อ
เอื้อยปลา โอ้ย ลูกปลา
มันหนีบเด้อ
โก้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 
ได้แล้ว
นั่นว้าวแล้ว
ปูแล้วนี่มือแล้วบาดนี้
ต้องไปจับทางมือทางมันมีโค้งเนาะ
ปูหนีมือปูคาแล้วบาด
จับทางมันมีโค้งมันก็หนีบกลับเอาหลดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้กำลังรุยหาปลาเนาะพี่น้อง ผู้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 มันรวยรวยอยู่ตัวน่ะผู้ผู้ อยู่สลามหกตัวน่ะ
อะไรมันเถอะช้าก่อน เจ้าตัดแม่ เจ้าช้าลงมาสิ
ปูว่าเก็บปลามาขายนะโอ้กระปูงอมงอมอยู่แหละพูน เลี้ยวไปทางไรบัดงาไต่งอมงอม
เจ้างงแล้วเหมือนเจ้าช้า
โอ้ลม ว่าไว้เราก็เป็นผู้ฮื้อสลามเนาะ บ้านเจ้า เราสิห้องว่าสลามเนาะพี่น้อง
จ้ามาบัด
สลามคือหยังคือ
จ้ามาจ้ามา
หาไม้ ที่หกเหือ เขาเรียกว่าหกคือสลาม ถ้าเปรียบเทียบใส่คนก็คือบ่มีสิ้นดีพี่น้อง ถ้าว่าหกคือสลามนี่ บ่มีหม่องสิเอาหั่นน่ะพี่น้องคันว่าหกคือสลามนี่บ่มีหม่องสิเอาเลยเพราะว่ามันหก บ่มีหม่องดีเลย
จ้า
นี่การเปรียบเทียบเนาะนี่คือการเปรียบเทียบ โอ้ลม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 เกือบคนปิว
จับของมันไปจับ
พวกเราโก แล้วมันขวดขวดน้ำ จะได้เออ
มาไว้เราบ่ต้องยากอิหยังเลย แล้วมือซ้าเอาโลดพี่น้องไง พ่อยังว่าไว้ เพราะว่าน้องเขานั่น
ไปได้ เป่งหน้าไม่พอน้องจอยเลยได้ปลาอีกตัวหนึ่งโต๊ะปลามันก็อยู่หมอกกูหมอกอยู่
บ่เห็น
แต่มันโตใหญ่
มันหก มันหมุน ปลาเค็งน่ะมันหมุนลงขี้ตมไหม
เอาขึ้นมาใส่อยู่น้ำใช้ดิแบบแบบโอ้ยจักหมอง
อ่าใครจะดูห้องนี้
เหรอ
นี่น้อง
ปลาในสิอยู่น้องนี่
พี่อยู่ต้องหาที่หาหัว
อ๋อ
ไหน
สำคัญกับของเจ้าจับตอนนั้นนะเด้น่ะเดี๋ยวบุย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 
ต้องมีตัวตะเพียนเนาะที่ไหนบ้านตะเพียนเก้าโตทำเพื่อน
โอ้อันนี้ฮอดบ่ได้พอโตดอกกาวน่ะน่ะกระปูบ่าไว้อืม
หาเอา
สงสัยปลาโคตัวนี้สิใหญ่สุดในหนองกาวานะ
กูก็ได้เนาะ
น้องนี่มันเลิกบ่
มันหลายเนาะป่า
ใครมีเงินขอเนี่ยพี่น้องสิจกน้อง สิปล่อยปลาแบบบ่ต้องยากสาหั่นนะพี่น้องสิตึกเอาโลดหั่นนะพี่น้องไปอยากเห็นสาวลาวตึกแฮแม่นลงทุนอันน่ะจกน้องให้สาวลาวโลดพี่น้องสาวลาวสิลงไปตึกให้เบิ่ง <laughs> แนวปลาแนวมันสิได้ปลาหั่นนะตึกบ่อยากได้ปลาก็บ่อยากตึกแล้วเฮ้ยอืมแต่เบิ่งถ้าเบิ่งมันอยู่ในนี่
ลงไปนะบ่
<laughs> คือนานบกแต่พี่อ้ายว่าห่วย <laughs> พี่อ้ายว่า
คุ้มเลยแก
มันคุ้มเลิก
มาตักมาเยอะ
ห่วยน้ำไหลขึ้นเหรอ
อืม
โอ้ย
โอ้ปลาปลา
โอ้กระปูกล้ามใหญ่
ปลาตั้งแต่ปูร่วมชูนี่น้องนี่
ปูปูกล้ามใหญ่เลย
ถ้าเบิ่งเด้อได้ได้น่ะเห็นสันปลาหลังปลาคอแล้วบ่
เดี๋ยว
เห็นบ่เห็นบ่แม่น้อง
นี่ใช่น้องมันดิ้นตามน้ำผา
<laughs> แน่แน่แน่
มันจะใส่ปู
จับตาบ่าไว้ให้ดีพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหน่อย
บ่าไว้สิจับปลาโคใหญ่แล้ววะ
ไป
สีสุดในน้อง
เดี๋ยวเจ้า
เจอเต่าแล้วคำพองเอา
เต่ามันมาอยู่หมู่เดียวกับปลากับกระปู
อืม
เอ้า
ที่จะลงไปปล่อยอยู่ไฟประธาน ถ้าเราลงไปปล่อยก็บอกเลยเด้อจะสามตัว ชื่อเราจะหู้หู้หาพันกีบ
บอกเลขเนาะ
เต้าน้องใหม่จะให้มันอยู่ใหม่บ่
ไว้ไว้ ก็บอกเป็นโตอยู่นี่เด้มึงคือบ่ซื้อว่าสิว่าได้หั่น
เต่าเนาะว้า
<laughs> นี่ใช่ปลาโขตัวใหญ่ตัวนั้นนะ
ที่เชียวลงไปอยู่ว่างไงที่หัวประธานเด้อ
ซื้อซื้อซื้อมาปล่อยซ้ำโตกับโตซ้ำสองนิ้วนี่แหละอยู่ ซื้อมาตะเกียงกอกมือฮะ มันอยู่นั่นแหละพี่โตบากใหญ่ นั่นพี่พ่อละแมนบ่ พ่อบ่ เออ
เอาใหญ่สุด
<laughs> ใหญ่สุด <laughs> ใหญ่สุดในหนองพี่น้องเอ้ย
นี่นะของนะมาพี่กาย
มีอันขนาดอยู่เนาะมันก็จะมีไห่ใหญ่อยู่เนาะ
มันหมุนลงมาได้ว่าอะไรนี่ปลาเข็งเด้อ
ฉันก็ได้แน่
ใส่มันถือเลยที่เนี่ย ใส่แล้วก็จำบ่ได้เก็บคือเก่าแล้วใส่นั่นน่ะ
เมื่อมีผู้เก็บอยู่เนาะก็เลยปลา นี่ผู้ลาม
ไปหามันมาเราจะเก็บมาฮะ
ฮะ
เลือกก็จะต้องปาน
ก็สิเก็บเอา
หายกบถึงได้เบิดน่ะ
กบ กบเขาได้สิหาโตผู้ได้
เออเออเออ เดี๋ยวว่าเอาเพื่อนน้องหวีกับปูเขากูว่าไม่น้อง น้องหวีอะ
เบิ่งมา
เขาบอกจังชีเลยแม่เอ้ยมันก็ปล่อยเราได้อ๋อนะ
นี่
ใช่
เขาต้องแปลงทางลงให้เนาะพี่น้อง
น้ำนะ
น้องหวี
น้องไม่กระดาอืมไม่กระดาเลย
ใส่คุบุ
ไม่กระดาสองตัว
ใส่หมอ
มันก็เลยส่งเหรอ
เอ๊ะตายเลยนะครับ
มีปลาตัวเดียว
เบิดน้องบ่ได้ปลาตัวเดียวบ่
โอ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย
เป็นไง
สงสัยเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ได้กุ้งไอตีนนะไหมคะ ไม่แข็งอ่ะ
น้องสุดท้ายก็สิเป็นลาวม่งเน้นจักหน้อยเนาะพี่น้อง
ตัวนี้กิน ใส่เอาเลย
ออกได้ดิ
เอาทิ้งนี่
น้องบานนี่บ่าวไว้ล้างมือแล้ว
วัดดาพี่น้องอีกแล้วพี่ดา
อย่าบอกอยู่ไม่ได้ช้างน้อยมายกน้องเหรอ อ่ะอ่ะพูดลูกเรา
มีผู้บ่ มีผู้ถือโจ๊กกับรถเข็นมันเด้อลูกแม่สิพาคุดน้อง
ที่ได้ได้แล้วเนาะ
อยู่อยู่อยู่ไปเลย
เรื่องมองก็
เอามา
ลมพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
ไปพี่น้อง